ครับสวัสดีครับเช้าวันอาทิตย์ที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งกับรถ Ford Ranger นะครับรถคันนี้ เจ้าของรถต้องการอุด EGR ล้างท่อไอดี แต่จริงๆมันอุด อุดได้ไหมบายพาสได้ไหมถ้าเราทำไปแล้วเนี่ยมันเกิดความเสียหายกับระบบเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ระบบเดิมๆนะครับแล้วแก้ไขให้รถคันนี้หาย รถคันนี้ อาการเป็นอย่างไรเจ้าของรถจะเล่าสู่กันฟังนะครับสวัสดีครับพี่แนะนำตัวเองเลยครับ
ครับผม ครับมาจากกองบินสี่นะครับทำงานในกองบินสี่พอดี
อืม
อาการมันจะออกคล้ายๆว่าสตาร์ทตอนแรกมันเดินไม่ค่อยเรียบ
อืม
พอสักพักมันก็ปกติ
ปกติ
แล้วก็ เร่งไม่ค่อยพูดปาดเท่าไหร่
ไม่ปูดปาดไม่ทันใจวัยรุ่นว่างั้นเถอะ
ครับ
ปกติใช้ความเร็วเท่าไหร่
<laughs> ก็ถ้าออกต่างจังหวัดก็ร้อยห้าร้อยหกอยู่
อืมตอนนี้โดนจับแน่นอนนะปรับแพงด้วยนะ ไม่ว่าควันดำควันดำก็ดีหรือความเร็วก็ดีกล้องตอนนี้เขาเขาเขาละเอียดอ่อนมากเพราะฉะนั้นนะฮะ กระบะรู้สึกว่าจะให้เก้าสิบมั้งต้องระวังอะทุกเส้นทางเขาซ่อนกล้องไปหมดแล้วตอนนี้ อาการที่บอกมาที่จะมาให้ทำหลายๆอย่างนะเราจะไม่ทำให้เพราะว่าของมันไม่เสีย นะเราจะทำแบบ ง่ายๆให้เลยล้างหัวฉีดเคลือบบ่าวาล์วเคลือบเครื่องยนต์เคลือบ power แล้วก็ออกไปวิ่งทดสอบ แค่นั้นเอง เราไม่ต้องไปทำอะไรนั้นเพราะว่า EGR ตัวนี้มันจะเร่งน้ำมันในตัว
อ๋อแล้วก็ไอดีนี้ร่วม
นะครับ
ล้างได้ใช่ไหมครับ
ล้างได้เดี๋ยวดูให้ถ้อยดีล้างได้
เพราะว่ารถมันแสน แสนนิดๆแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเปิดดูให้เดี๋ยวเปิดดูให้เลยนะเดี๋ยวก็ทดสอบก่อนตั้งแต่ควันดำก่อน
กลัว
ทดสอบควันดำเดี๋ยวเราจะเติม พี ที วัน ว่าฟรีเครื่องไว้สักห้านาทีแล้วก็มาทดสอบควันดำเพราะเวลาเราเร่งเยอะ เราต้อง ใช้สารเคลือบเครื่องยนต์เข้าไปป้องกันลดการสึกหรอก่อน อ่า แล้วก็มาตรวจสอบระบบต่างๆให้ด้วย คอมพิวเตอร์ แล้วจึงจะลงมือนำเข้าโครงการให้อ่าเดี๋ยวตามนั้น
ครับ
เราออกทดสอบภาคสนามด้วยตัวเองนะ ครับดูว่ามันแตกต่างไหม อ่ะเดี๋ยวคอยติดตาม อ่า Ford คันนี้ว่าจะ เอาอยู่ไม่อยู่นะครับช่วงบ่ายไม่ถึงช่วงบ่ายคันนี้ประมาณชั่วโมงกว่า
ครับ
ก่อนทำการทดสอบควันดำนะคะ เราก็จะเติมสารเสริมประสิทธิภาพค่ะ วี ที วัน Super Treatment ช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์นะคะ ปกป้องชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าค่าควันดำของรถยนต์คันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ ค่าควันดำนะคะ เก้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เกินมาตรฐานกฎหมายกำหนดนะคะ สำหรับ Ford Ranger คันนี้นะคะ กับปัญหาควันดำ อัตราเร่งไม่ทันใจ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องตรวจเช็คในส่วนของระบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการถอดปีกผีเสื้อออกมาล้างทำความสะอาด ล้างเขม่าวาล์ว EGR ท่อร่วม ไอ ดี EGR คือระบบที่ใช้ในการดึงไอเสียกลับมาหมุนเวียนค่ะ และนำมาเผาไหม้ร่วมกับอากาศ เพื่อให้มีไอเสียที่ดีขึ้น ถ้า EGR ท่อร่วม ไอ ดี มีเขม่าอุดตันมาก อาจสร้างมลพิษทำให้รถยนต์มีควันดำ รถวิ่งอืดใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพค่ะ อันนี้คือท่อร่วม ไอ ดี ของ Ford Ranger นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปล้างทำความสะอาด หลังจากที่ล้างทำความสะอาด EGR ปีกผีเสื้อ แล้วก็ท่อร่วม ไอ ดี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านสมาชิกนะคะ มีความประสงค์ต้องการที่จะอุด EGR ด้วยนะคะ EGR คืออะไร EGR เป็นระบบที่นำไอเสียที่ผ่านการเผาไหม้จากห้องจุดระเบิดมาแล้วนะคะ กลับมาหมุนเวียนที่ห้องจุดระเบิดใหม่ เพื่อทำการเผาไหม้อีกครั้ง ผ่านตัววาล์วที่ทำหน้าที่เปิดปิดอากาศที่มาจากท่อไอเสีย หลังจากประกอบชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เราก็จะเติมสารเคลือบบ่าวาล์วค่ะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์วช่วยทำให้บ่าวาล์วของรถยนต์แข็งแกร่งขึ้นค่ะ ทีมช่างนะคะก็นำเครื่องสแกนเนอร์นะคะ ตรวจจับกับระบบ อี ซี ยู นะคะ เพื่อตรวจเช็คความสมบูรณ์ของระบบเครื่องยนต์นะคะ ก่อนที่จะนำรถยนต์คันนี้ไปล้างทำความสะอาดท่อไอเสีย ก่อนที่จะให้ท่านสมาชิกไปทดลองขับภาคสนาม การล้างทำความสะอาดท่อไอเสียนะคะ คือการล้างเอาเขม่าที่เกาะติดบริเวณภายในท่อนะคะ ออกมาให้ได้มากที่สุดค่ะ เพื่อให้รถยนต์คันนี้นะคะ เกิดควันดำที่ลดน้อยลง
สวัสดีครับสมาชิกที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับทาง Facebook นะครับของอาจารย์ใหญ่นะครับธงชัยเจริญสุขนะครับหรือติดตามทาง YouTube Channel นะครับใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถยนต์ Ford สองจุดสอง อาการคันนี้เป็นยังไงบ้างทำไมต้องมาใหญ่ยนต์นะครับแล้วรู้จักใหญ่ยนต์ได้ยังไงนะครับเดี๋ยวมาทำความรู้จักเจ้าของรถก่อนนะครับสวัสดีครับพี่
ครับพี่สวัสดีครับ
ครับรบกวนขอชื่อนิดนึงครับผม
ครับช่างจรครับผม
เดินทางมาจาก
กรุงเทพ
กรุงเทพนะครับแต่จริงๆแล้ว อยู่ศูนย์สี่ตาคี
ใช่ครับมาทำงานรับงานในกองบินสี่
นะครับมามาทำงาน ในกองบินสี่ตาคี
ครับ
นะครับทำไมถึง ต้องมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งครับ
พอดีรถมันมีอาการ
อ่า
สตาร์ทแกว่งๆตอนเช้าก็เลยเข้าไปดูใน Google
ครับ แกว่ง แกว่งยังไงแกว่งยังไง
เครื่องเครื่องมันจะไม่เรียบอ่ะเวลาเดิน
สตาร์ทแล้ว
เดินครับ
เหวี่ยง
มันมันจะมีแก๊ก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 
อ่า
คล้ายๆไป มันเดินไม่เรียบอ่ะ
ครับ
ก็เลยลองเข้าไปดูใน search ดูใน Google หาร้านที่ทำนี่
ครับ
ก็พอดีมาเจอ เจอร้านใหญ่เนี่ยครับ ก็เลยแวะเข้ามาดู
ครับ
ผมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เมื่อวานคิวยาว
อ่า คิวยาว
วันนี้เลยมาแต่เช้า นี่ขนาดมาเช้ายังบ่ายสองบ่ายสามเลย คิวแน่นมาก
<laughs> นะครับ ต้องจองคิวกันแล้วนะครับ ตอนนี้เปิดจองคิวนะครับ ตอนนี้
<laughs> เออ
นะครับยิ่ง
แต่ไม่ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
อาการแกว่งนะครับทำอะไรบ้างคันนี้สำหรับคันนี้ เอาที่ตั้งใจมาก่อน
ทีแรกว่าจะมาล้างท่อร่วมไอดีกับ
อ่าตั้งใจว่า ครับ
อุด EGR
อุด EGR เอาแล้วนะครับเป็นประเด็นนะครับ
อ่า
อุด EGR
<laughs>
อ่า เปิดประเด็นมานะครับและผู้รู้หลาย
อ่า
ๆ ท่านนะครับ ก็พูดถึงเรื่อง EGR กันอยู่
อ่า
นะครับ ในห้องของเครื่องยนต์ดีเซล แต่คราวนี้ผมเราเราไม่ต่อ เอาเป็นเอาเป็นว่าการดูแลรถแล้วกันนะครับ รถคันนี้เท่าไหร่นะครับ แสนกิโล
แสนต้นๆนะครับ
แสนต้นๆ ไม่เคยล้างท่อรั่วไอดี
ไม่เคยเลย
ไม่เคย วันนี้ถอดท่อรั่วไอดีมา
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับสภาพ
ก็เขอะเขอะประมาณนึงอะครับเขอะ
สกปรกประมาณหนึ่ง
อ่าครับ
นะครับ สกปรกประมาณหนึ่งก็บอกได้เลยว่าหนึ่งนะครับ ในเรื่องของน้ำมันเครื่องก็มีผลเหมือนกันนะครับ การรั่วต่างๆในระบบภายในก็มีผลเหมือนกันนะครับ แรงดันต่างๆนะครับ ก็มีผลเหมือนกันที่ทำให้ข้อท่อรั่วไอดีเนี่ยเกิดปัญหาก็คือสิ่งสกปรกนะครับ รวมถึงระบบ EGR ด้วยนะครับ เพราะว่าต้องทำเอาอ่าเขาเรียกอะไรนะ การจุดระเบิดนะครับนำกลับมาใช้ใหม่
อ่าครับ ครับ
นะครับ ตรงนั้นก็จะมีคาร์บอนมอนอกไซด์มีกำมะถันนะครับ ที่กลับมานะครับ ก็ทำให้ท่อรั่วไอดีเนี่ยเกิดการสกปรกได้รถแสนกิโลควรล้างควรดูแลได้แล้วนะครับ แต่ยังไม่จบแค่นั้น รถคันนี้สตาร์ทเดินแกว่งช่วงเช้าๆนะครับ
ครับ
วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องยนต์เลย
ไม่มีไม่มีครับ
เติมสารเสริมประสิทธิภาพเข้าไป
ใช่ครับผม
เติมตัวไหนไปบ้างครับ
เป็นน้ำยาล้างหัวฉีดถ้าจำไม่ผิดนะเมื่อเช้าที่คุยกับเฮียเขา
ครับ อ่าใส่ใส่ตรงไหนครับ
แล้ว มันแล้วก็มีเติมเติมในหน้าเครื่อง
หน้าเครื่องยนต์ ตัวนั้นเป็น วี ที วัน
กับกระปุกหนึ่งกระปุกใหญ่
อ่าครับผม วี ที วัน นะครับ แล้วก็เติมในถังน้ำมัน
น่าจะในถังน้ำมันด้วย
ถังน้ำมันด้วยนะครับ แล้วก็ล้างท่อรั่วไอดีนะครับ ล้าง อ่า ท่อไอเสียนะครับ เอาเขม่าบางส่วนนะครับ ที่สามารถเอาออกมาได้นะครับ ตอนนี้การขับขี่เป็นไงบ้าง
หนุกหนานเยอะ
หนุกนานเลยเหรอ
เยอะ เยอะกว่าเดิมเยอะกว่าเดิมแบบว่า ยังปูดว่าแตะเป็นมาแตะเป็นมาครับ
คือแต่คันเร่งคือรถตอบเลย
ก็ อ่า ตอบสนองดี
ตอบสนองดีขึ้น
ครับ
เมื่อเช้ามัน
คนละคนละความรู้สึกกับเมื่อเช้าเลย
<laughs> คนละความรู้สึกกันเลยนะ
อ่า คนละความรู้สึก
นะครับ คันนี้จริงๆแล้วไม่ได้ทำอะไร นอกจากล้างท่อรั่วไอดีนะครับ แล้วก็เติมสารเสริมประสิทธิภาพเข้าไปเพื่อดูแลและปกป้องนะครับ ฟื้นฟูในจุดที่เกิดปัญหานะครับ น้ำยาล้างหัวฉีดนะครับทำไมถึงต้องใส่เข้าไปในถังน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับทำไมต้องใส่นะครับมีหน้าที่หน้าที่ของน้ำยาล้างหัวฉีดคือ ชำระนะครับชำระล้างนะครับละลายนะครับละลายนะครับเขม่านะครับสนิมตะกอนตะการคราบยางเหนียวนะครับ ให้ หลุดออกมานะครับรวมกับน้ำมันดีเซลนะครับผ่านท่อต่างๆนะครับก็ละลายไปด้วยเพื่อสนิมต่างๆนะครับละลายไปด้วยนะครับจะไปโดนกักตรงไหนรู้ไหมฮะตรงกองดีเซล
อ๋อ
ก็จะเอาน้ำมันนะครับที่นะครับมี การละลายนะครับของในระบบเนี้ยเข้าไปจุดระเบิดได้แต่ไม่มีตะกอนเข้าไป
อืม
ทำลายระบบหัวฉีดได้ นะครับตรงนี้นะครับแล้วน้ำยาตัวนี้นะครับรวมเข้าไปในน้ำน้ำมันดีเซลแล้วเนี่ยยังไปช่วยนะครับ ลดการอุดตันภายในปลายหัวฉีดด้วย
อ่า
อ่านั่นนะครับแต่แนะนำอีกอย่างหนึ่งว่ารถยนต์รุ่นใหม่ๆอย่าขับจนน้ำมันหมดนะครับ อย่าขับจนน้ำมันหมดนะครับเจอมาหลายคันแล้วนะครับขับจนน้ำมันหมดหัวฉีดน็อกทันทีนะครับ
ไม่หมดแต่ก็มีมีเกือบเกือบ
อ่าถ้าถ้าในถังน้ำมันมีน้ำอยู่ แล้วมันหลุดลอดเข้าไปในต้นหัวฉีดได้หัวฉีดน็อกทันทีเลยนะครับ
อ๋อ
ตรงนี้ต้องระวังด้วยนะครับก็ฝากแนะนำนะครับหนึ่งเลือกในเรื่องของน้ำมันที่มีคุณภาพนะครับถ้าน้ำมันมีคุณภาพความสกปรกของน้ำมันมันก็จะน้อยลง นะครับดูแลในเรื่องของอ่าของเหลวต่างๆภายในระบบเครื่องยนต์นะครับสารเสริมพิพาทก็สามารถนำไปใช้ได้หรือปรึกษาที่สยยนต์จูนนิ่งได้ว่าเออรถผมควรใช้หรือยังควรจะดูแลยังไง นะครับหรือโทรมาปรึกษาที่สยยนต์จูนนิ่งได้นะครับรถยนต์ทุกคันนะฮะที่ได้รับการดูแลจากใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเราเหมือนครอบครัวเดียวกันนะครับมีข้อมูลอะไรคือสามารถส่งต่อสอบถามได้ไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับรถคันนี้เดินทางบ่อย
ครับ ต่างจังหวัดตลอด
ต่างจังหวัดจะตลอดนะ ถ้าเกิดรถเกิดอุบัติเหตุมามีปัญหา เครื่องอาจจะเดินสะดุดนู่นนี่นั่นนะครับไปอยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้เอ๊ะจะทำยังไงช่างก็ไม่รู้จักสิคราวนี้ โทรมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งเลย นะครับชมรมรวมช่างด้วยใจนะครับของอาจารย์ใหญ่มีอยู่สี่ร้อยกว่าสาขาทั่วประเทศ นะครับไปเลย โอเคครับ ตอนนี้ถนนใหม่ฮะยังไม่ค่อยชิน <laughs> นะครับ ก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะฮะสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube Channel นะครับ Ford คันนี้ก็ยิ้มยิ้มกลับบ้าน รู้สึกว่า
พอใจแล้วพอใจมากๆปูดปูดกว่าเดิมเยอะ
อัตราเร่งดีเลยนะ นะครับ อยู่ไกลกันมากเลย สี่กิโล <laughs> จากกองมีสี่นะครับมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe สอใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube Channel นะครับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่าควันดำเหลือเพียง สิบเก้าจุดเจ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านมาตรฐานกฎหมายกำหนด
เป็นไปได้ไม่ช้าเท่าไหร่
เก้าสิบ